เด็กที่เดินไม่ได้กลับมาเดินได้ วันนี้สารพัดเรื่องน่ารู้มีเคล็ดลับจะมาบอก คือให้เอาไม้กวาดมากวาดที่ก้นเด็กลงไปที่พื้น ทำเช่นนี้ 3 วันติดต่อ แล้วเด็กก็จะตั้งไข่และเดินได้ เป็นภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่เขาบอกเรามาอีกที เมื่อก่อนลูกเราตั้งไข่ไม่ได้เดินไม่ได้ คนเฒ่าคนแก่เลยแนะนำเรา เราก็ไม่เชื่อแต่เราก็ลองไปทำดูมันก็ได้ผล เราจึงมาบอกต่อให้คนที่เจอปัญหาเช่นนี้ ก็ลองเอาไปทำดู ไม่เสียหาย ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดูจบฟังจบถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสารพัดเรื่องน่ารู้ได้ตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ